สวัสดีครับพี่น้องพอเฮาเลาะเล่นกินเที่ยวผมมาตรฐานครับนี่ ครับวันนี้จะเทศตะไลหกหุนนะครับพี่น้องนี่ เลาะเล่นกินกำลังจะจ่อหูนะครับ เดี๋ยวจะไปเทศเบิ้งนะครับจะเอาไปให้ เอฟ ซี นะครับมันจะจูดออกพรรษานะครับเอาไปจูดออกพรรษานะครับ ตัวนี้ถ้าใครสนใจก็ทักไปเด้อครับในเพจเลาะเล่นกินนะครับผม ตัวนี้เป็นตะไลหกหุนนะครับ
สั่งแปดร้อยบาทนี่บ่พันบ่พันหน่อย
<laughs> นี่ครับเทียบกำลังอัด ลองเบิ้งครับ เดี๋ยวจะไปจุดให้เบิ้งพี่น้อง ว่าจะเป็นยังไงนะครับตัวนี้จะเป็นท่อเหลืองนะครับกงบิด เป็นหูขัวมือนะครับ จับทางนี้นะครับทางกงต่อนี่ เห็นบอกครับมันจะบิดทวนเข็มนาฬิกานี่ หูมันจะอยู่ฝั่งซ้ายแต่ว่าจุดขวานะครับจุดกับจุดมือขวากับไปสี่นะครับ ตัวนี้เขาจะไปเทสเบิ้งซื่อๆพี่น้องนะครับ เทสเบิ้งหูเบิ้งแห้งมือนะครับตัวนี้ เพราะว่าการเทสแต่ละเทือเขาต้องเทสแห้งมือเทสความแรงหลายๆอย่างนะครับ เขาต้องหาความลงตัว
แต่ แต่ละรุ่น
ก่อนจะออกไปนะครับเพราะว่าไฟแต่ละล็อตมันบ่คือกันนะครับพี่น้องมันต้องทดลองนะครับแม่นบ่พี่เทพ
แม่น
เอาโหลดบ่ได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวไปลุ้นไปชมคลิปสั้นๆนะครับตัวนี้เนาะ เดี๋ยวไปลุ้นไปชมเบิ้งนะครับตัวนี้จะความยาวยี่สิบสองเส้นเลยนะครับพี่น้อง จัดแบบยาวเลยนะครับ สิตัดถิ่มก็เสียดายนะครับจัดเต็มบล็อกเลยนะครับ พอดีแห้งนะครับนี่เทียบกับอาร์ตคืนคอดีนะครับตัวนี้จะเป็นห้องสังกะสีแผ่นเรียบตาหัวหัวคันไถนะครับพี่น้อง สั้นหนึ่งนะครับอยู่ข้างในนะครับห้องในนะครับบ่ห้องนอกนะครับเพื่อความสวยงาม ลองเบิ่งมันจะไปได้บ่เพราะว่าล้อเล่นกินส่วนมากจะห้องแต่ข้างนอกนะครับบ่ห้องใน แต่ว่าเอาไปให้ เอฟ ซี ก็เฮ็ดให้มันแบบเต็มที่นะครับเอาแบบว่าสุดยอดเนาะพี่เทียมเนาะ เอาแบบว่าลอยเป๋อเลยนะครับ เอาครับเดี๋ยวไปลุ้นไปชมพี่น้องอีกสักครู่นะครับ เดี๋ยวจอหูกันครับ เอาครับพี่น้องฮอดสถานที่จุดครับผม ทุ่งนาอันกว้างใหญ่ไพศาล การละเล่นนะครับพี่น้องก็ให้อยู่ในความระมัดระวังปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับเรียนห่างไกลชุมชนนะครับอย่าประมาทนะครับพี่น้อง ผู้บ่มีความรู้หรือบ่เคยหามเฮ็ด ตามหรือหลอกเลียนแบบนะครับตัวนี้ต้องใส่ความสามารถของเทพน้องหอยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตะไลหกหุนนะครับจะเอาไปเฮ็ดไปให้ เอฟ ซี นะครับพี่น้องนี่ นะครับขนาดความยาวยี่สิบสองเส้นเลยนะครับหกหุนโอ้ขึ้นคอขนาดเลย
โอ้ยผมเนาะ
เดี๋ยวจะจุดให้เบิ่งเอากับไฟก็ได้ดอกลูกพี่บ่ต้องเอาดอกกยานั่นเสียเวลา นี่มาห้ำยาอยู่
หลาแล้วเนาะ มันจะวัดในที่สวยๆไฟงาม
อยู่เว้ย เบิ่งไฟ
ว้าว
เบิ่งไฟเบิ่งไฟ นี่ครับเป็นตะไลหกหุนเดียวตัวนี้เป็นบังแรกออกบอกนะครับพี่น้องเขาจะล่องแห้งมือแห้งเกียร์นะครับยับไปผุนพี่ไกลๆผุน มันไก่สายไฟยับไป นั่นไปยืนอยู่หมองแยกหันเจ้าหัน บี้มาทั้งควายพี่บาน เออวี่ลงไปให้หน้ามันก็ได้ เออวี่วี่วี่เข้ามาพี่ นี่ครับเป็นตะไลหกหุนยี่สิบสองเส้นนะครับพี่น้องห้องสังกะสีในนะครับกงบิดนะครับ จะเอาไปให้ เอฟซีนะครับเอาสามสองหนึ่ง หูหามินนะครับยังคือเอามือกอไว้ ไปได้บ่เง่าได้ครับบังไฟถือว่าเง่า วายมาตรฐานของการเดินทางจำพี่น้อง ปัน ไปได้ครับพี่น้องสักสองเส้นก็ไปได้นะครับ ปันลงครับพี่น้อง เบาดีโอ้เบาเลยพี่เทพแม่ โอ้พี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีเวลาได้นี่กันลงแบบนี้ พวกคุณนี่มีเวลาได้นี่ หูหามินนะครับกะถือว่าพอดีบ่เค็งบ่อ่อน โอ้ยลงแบบนี้ ลงคางพอยิจิตเลย
ขี่รถมานี่บ่
<laughs> เอาโอเคนะครับพี่น้องก็ถือว่า สุดยอดของการเดินทางกะการเดินทางก็ถือว่าอยากแผ่วปลายนิดนึงนะครับแต่ว่ากับบ่น่าเกลียดนะครับพี่น้องก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์
ไปสุดคือเราอยู่
สุดนะครับ
ไปสุด
บ่เค็งขึ้นเดินพอดีไปพอดีบาง
โอ้นี่คนหอมๆนะ
บังไฟมันอยากยาวนะครับพี่น้องถ้าเป็นยี่สิบเส้นหรือว่าสิบแปดเส้นนี่หกหุนนี่คือจำนะครับแต่ตัวนี้เลาะ เล่นกินเฮ็ดใส่บอกพอดีเลยนะครับก็เอา ขึ้นเนียนๆเนาะพี่เทพเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลาะ เล่นกินนะครับพี่น้องในการเฮ็ดบังไฟนะครับ ก็ต้องเริ่มต้นแล้วก็ต้องลองทดสอบก่อนนะครับเพื่อจะได้ผลงานที่ออกมาให้มันดีนะครับพี่น้องในการเฮ็ดก็อย่าประมาทนะครับให้ทดสอบทดลองให้มันได้คักๆเนาะพี่เนาะ
แม่น
เฮาทดลองหลายบ่ผิดนะครับแต่ว่าให้ได้งานที่คุณภาพนะครับพี่น้องสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลาะ เล่นกินนะครับพี่น้องขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสืบสานประเพณีอีสานบ้านเฮาไว้นะครับพี่น้อง ในการเฮ็ดบังฟืนบังไฟนะครับใกล้จะออกพรรษาแล้วนะครับใครสนใจก็ทักไปในเพจเด้อครับขนาด หกหุนนิ้วหนึ่งนะครับในเพจมีได้อยู่นะครับช่วงนี้เนาะพอได้จุดถวายบูชาไฟน้ำกันเนาะพี่เทพเนาะ
แม่น
พี่เทพเฮ็ดเองกับมือ
โอ้ยมาฐาน
<laughs> ขันบ่มาตรฐานดิซ้อมไหม
ฮะ สอบไหม
ส่งไปให้ไหมเลย
ลงใหม่ใหม่เลย
อ่า มาเอาไม้เลยนะครับขันมันบ่ผ่านนะครับถ่ายคลิปไว้นะครับแต่ส่วนมากบ่เคยพลาดนะครับ
แม่น
บ่เคยพลาดทั้งบึ้ม
ผมก็ว่าต้องบึ้ม ต้องมาไปบึ้มบึ้มมาบอก เสียหาย
อ่าโอเคครับผมพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาถอน